ทองขา
ครับ
คือในสามคนเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นผัวฉันได้หมด
ไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่แต่มันต้องดูความสามารถก่อนเข้าใจไหมต้องผ่านข้อสอบสัมภาษณ์ ฉันบอกให้รู้นะว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เป็นอิตทีเรีย
ไอ้ไรแกเป็นไรแบคทีเรีย
ฮิตตีเรีย
มันเป็นเรื่อง
คือว่ากาดคนใจไม่ลายนี่เข้าใจไหม
กันหัวใจไม่ได้
เออ
ทองคะ
ครับ
คนที่จะเป็นผัวฉันได้เนี่ย มันต้องมีลีลา มีกลเม็ดเด็ดพรายทำให้ผู้หญิงเคลิบเคลิ้มได้
มึงแรงไอเดียจังกูไม่รู้นะกูจัดแล้วนะ มึงอ้าว่ากูลักตังมึงใจ เออว่ามึงนอนกับกูแหละคืนนอนกับกูไม่รู้เรื่องที่ แต่ว่ากำในเปล่ากูมาสักบาท กูยกขึ้นเลยว่าเจ้ายังอยู่ต้องรอย กูไม่รู้ มึงจ้าบานดิ ตอนไหนจริงมึงจ้าบานที่ว่ามึงไม่ได้ลักตังกู เออ ถ้ากูลักตังไอ้เตียงต้องรอยกว่าป้า ให้มันจิบให้ให้มันตายห้องให้มันอย่าอย่ามันเลยมึงเลย ฮะ มึงเลยอย่ามัน อ๋อมึงเออถ้ากูลักตังไอ้เตียงต้องรอยให้มึงจิบให้ให้มึงตายห้องให้อย่ากูเลย ให้แหน่ที่ คือมึงมันไม่ใช่กูแล้วก็มึงมันนะ แล้วกูปิดไปเลยละ มึงกว้างตากว้างกว้าง คือตามึง
พี่ชื่ออะไรอะคะ
พี่เจนน้อยกับน้องอะ
น้องชื่อแตนค่ะ
น้องแตน
ค่ะ
จะกดเพื่อชื่อแตน
สระเอต่อเต้าดอเด็ก เพื่อแม่มึงตกเบอร์ไอ้เปรตวันนี้ ว่าเจอกู
ไม่เคยเห็นใครเจอแบบนั้นที่จริง
พี่ชื่ออะไรคะ
น้อยกับ
นู่นนุยจะกดเพื่อคะ
หอหีบหน่อหนูเจระอู เจระเอหน่อหนูไม่เอกเจระอา
งั้นว่านู่นหนาว มันก็ปิด
เอ้มึงอะเจออะไรเพื่อนไม่ติด
กูเจอเถงเว้ย
เจงจะกดเพื่อ
ต่อตานไม่เอกสระอาหอหู
งั้นเวอร์ต่างนะ มันก็ปิดดีว่าเพื่อน
พี่คะ
ครับ
เจงานกับน้องนะคะ
ครับพี่จะรัก รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไง
โอ้ โอ้ หน่อไม้ก็นี้แต่งวังวังนั้น ว่าวิจอมามาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าเบามันมูเลมตัวโจ
แน่ค่ะ
พี่บอกตรงๆเลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะมันจะจางเร็ว
ครับเรารักกันดี เรารักกันแบบก่อยเป็นก่อยไปรักกันเรื่อยๆรักกันเพ้อๆรักกันแบบหมดกันขึ้นนุ่ม
ใช่อะคะ
แต่
บ้าแต่เที่ยงนั้นเนี่ย วันวันไม่ได้อยู่บ้านแล้วไม่ได้นอนแล้วกลางคืน เป็นเดือนแล้วกับเราไม่เคยแต่งกัน ไม่ทำการบ้านปึ๊ด
แต่สู้ก็รู้ว่าย่ำนี้มันย่ำมาเสียงเราต้องเดินพบประชาชนใช่ไหม
กี่เดือนแหละที่ไม่เคยนอนกับเรา
แล้วก็มาต้องเคยว่าไร
ทำมังเลยการบ้านนั้นไม่ใจปรำในการเมือง
ไอ้การเมืองกับการเมืองไอ้เรื่องการบ้านกับการบ้านเราไม่ใช่ครานแต่ว่ามันก็มีเวลาใช่ไหม แกแกต้องกูไปหาเจ้งแล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนเลย ปลุกอารมณ์มั่งแต่อยากแก้แปลงตัก
ดูว่ากันแน่น
ว่าการแน่นกับต้นเดียวใจกันตัก อยากแก้จ่าจ้าแต่เรากี่วันแล้วไม่เคยได้นั่นเวลาเมียกบจูเตียวไปด่าเถอะนินตาเหลาต้นไม่ตั้มเอง
มาน้อยอะน้อง
แม่ไม่อาเจนเลยค่ะ
โอ้ ห้ามนะแม่ไม้ฮัดใหญ่ในโยมันลูกส้มควายโคลิง <laughs> น่าเอ็นดู มานานแล้วน้อง
กามาอยากไม่กำ มากล่าวอยู่แดกนั่งไม่ตัน ยังไม่ตันขึ้นเจิน
อ๋อแควนปันแต่
กา
เคยไล่ไล่อ้นแล้ว
กาเล่ไล่อ้นเนี่ย
มารถร้อยเหรอ
มาแบบบินค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนจนวันดีกับเจกับในรถเบนซ์จอดไหนอะครับ
รถเครื่องนี่ก็ไม่บินจนยืม
ว่าแล้วรถเบนซ์ไปไล่โคลนจูดตึงลังอยู่ โอ้ยตายเอิง กลับมาเองเหรอน้อง
กากับเองนี่อย่ายังใกล้เลย
อ๋อ
ใจกับจับพี่นี่ เรียนกับครูปัดได้จ้องวันกับกลับเลยหรอกเลยกลับมาได้ตอนหนึ่งไม่รู้รถ สวัสดีครับพี่เบา
ครับ
นี่พี่เบาเจออะไรนี่ครับ
ผมเจนุ่ยนุ้ยครับ
ไม่ไม่จะเตือนแล้วว่าพี่เบามันเจออะไร
เจนุ่ยนุ้ย
ไม่จะเตือนว่าพี่เบามันเจออะไร
อ๋อพี่เบาติดร่างนะครับ พอดีมันยิงก็ตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆไปเนี่ยมันยิงปลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวเจอได้กับผม
จีวันเมืองครับ
ไม่ไม่ใจเตือนรถน้องบ่าวมันเจอได้
อ๋อใกล้รอบเจ้าเดิมนะตื่นนะ
กล้องปรีดปรีดไว้จำได้
rồi น้องสาว
หายน้ำมันนี่หา
เจอไรอะน้อง
เจอมุงมิงอ่ะโอ้
น้องมุงมิง
หา
นามคุณแล้ว
แกกำครับ พบกับพี่อำอุ้ยต่อเดียวดีแล้ว
อยู่ไหนน้องอ่ะ
เนี่ยนอนเอ็นอ่อนนะอ่อนนี่
นครศรี
หา
ร้องเพลงได้อะ
ได้ได้เนี่ยเนี่ยละนอนอีนั่นละมันนั่นอีนั่นนอนมุนไปละไม่ไออีอี นั่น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 อีนั่นนั่นอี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 นั่นนั่นอีละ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 อีนั่นนั่นมุนไปละไม่ไออีอันนั่นนั่นละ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 อีอีอีไอ
เขารู้กว้างกันดูนะ มาพบกันแล้วตุ้นลูกรังกับรถลอบัส
มึงเล่นกันดีนะคุยตบปตเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล่แต่กูมึงลองแล่มึงลองตบกูลองแล่แต่มึงเขียนที่มึงตบกูลองแล่ที่ป้าเขาที่ ป้าเขาที่ เอ๊ะเอ๊ะ ป้าตี เปรตแม่เอ้ยมาตบคนยิ่งไงล่ะแกคนยิ่งไงเปรตไอ้คนใจปลาเปรตไม่กล้าว่าไหนไม่เปรตเลย
มึงเล่นกันดีกูตบมึงนะ
ลองแล่นะ
กูตบจริงแหละ
ลองแล่แต่เปรตมึงลองตบแล่นะป้าก็ตีดิ เอ๊ะป้าก็ตี กราบเมียใต้โบดินแดงนี่เลย
มึงรู้เรื่องไอ้ไรกัน
อีตบเราน้อยเปรตก็
เจ้าหมดเจ้าเดินไปเที่ยวดิ
ไปเที่ยวนี่
เออจึงเก้เรือไปจึงปอปัดน้ำตู้ม แม่ก็ปัดน้ำตู้ม เดินเป็นลูกที่ดีเดินใจช่วยเรื่องใคร ช่วยได้คนเดียว
ช่วยแม่เพราะแม่เกิดคู่มา
กันช่วยแม่ก็ปอมึงตาย ปอมึงตาย
ผมโลกด้าพอกูเด็กเป็นนี่
เอ้า สมมุติว่าต่อเช้ามึงไปเที่ยวเลย
ที่การไปคนตองอีตาย
อ้าว อย่ากลานแรก
ต้องไป
ไปก็ได้
ไปตุ้งเก้เรือไปตุ้งปอปลัดน้ำทุ่ม แม่ปลัดน้ำทุ่ม มึงลูกตีดีจะช่วยเลือกใครช่วยได้คนเดียว
กาช่วยแม่เนี่ย
ช่วยแม่ก็พอมึงตาย พอมึงตาย
พอกูไม่ได้พอกูว่ายน้ำเป็น เจอไรน้องนักร้อง
กูแกงกับลำไยค่ะ
เจอไรอ่ะ
ลำยอนนอนกะตีค่ะ
ลำยอนอนกะตี
ค่ะอยู่ตะตอนนะเรา คนลังเจอไรอ่ะ
ผมเจอมนตรีดีนะตะวอก
ชื่องามนะคนหลังอ่ะ
จับผมชื่อว่าวันละพาดาตีพ่อครับ
โยพื้นที่ที่แดงเพีย จับได้ตั้งวงกูว่า นี่น้องเคยทำอัลบั้มมาแล้ว
ทำมาแล้วค่ะจุดแรกกันเพลงโปรค่ะ
เพลงไรอ่ะ
เชี่ยเจ้าที่เราชาวบ้าน
อ๋อ ออกปลอมก้องผี
ก้องปีเพลงไรอะคะ
กวัดนองใต้ตองรถครับ
อ๋อเลยคะ
ครับ
คนนู้นอะคะ
ของผมเพลงไล่เพลงกับบุ้งบ้านที่บ้านคู่ครับ ใช่พ่อบอกกระเตยและคู่
ผัวไม่อยู่นี่พี่คงเหงาแย่นะคะ
ห้องไว้แรกพวกจะเปจะลุย
มีผัวสเปรย์ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
บ้าพี่แตนคนเราผู้หญิงมีผัวมากนี่ไม่ดีนะคะคนเขานินทา
โบนินตามันดึงจ้ามันหน้าไม่ได้ ไปแก้ได้คนนินตา น้องจังเกตเลยบางเนี่ยลาดจด เฮียบคนไปโลตัสแมคโครมาแล้วไปได้ปลอแมกาที่ปากเปียก ที่ไหนคะหนังใจแต่ไหนไกลๆกันหมด เคยได้พวกแกละคนเดินในลาดแดงแรงกัน
อันพวกมันไม่อะ โอ้มกล่าวโอ้มเร็วอย่างโง่ได้เลยนะเฮ้ยเอือดนี่โอ้ยเฮ้ยอีเปรตนั่นมองเพื่อเฮ้ยกูไว้ขืนขืนเบิ้ลกูไม่เอากูยอมใกล้ข้องอ่ะเหลือดไปดิ
ได้กี่เจอสักบาทมันไม่เจอแต่ไปได้ปากเปียก โลตัสเซเว่นเนี่ยจำตำเต้า
นั่นผัวแก่เลยคะทำไมไม่หาผัวหนุ่มโอกาสหน้าตายเกิดใหม่นะคะหมาม่า
ไม่ตำเต้า
จริงนะคะ
หน้าตีเรา